หรือไงวะเออสงสัย ใครได้ยินผมบ้างครับ เมื่อกี้ผมปิดไมค์ใช่เปล่าวะ เนี่ย เมื่อกี้ผมเปิดแล้วได้ยินเสียงผมไหมครับ เมื่อกี้มัน ว่าผมปิดแล้วเปิดใหม่ สวัสดีห้าสิบห้าท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับ การติดตามแล้วก็ การกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมในคลิปนะครับผม คลิปสด เดี๋ยวนี้คลิปยาวผมก็ไม่ได้ทำแล้วครับผมผมถ่ายคนเดียวทำงานด้วยนะครับผม ก็ทำคลิปสั้นไปเรื่อยๆก่อน อ่ะใครกินข้าวเสร็จแล้ว ข้าวยังครับผมใครกินแล้วก็ มาพูดคุยกันได้ครับ ว่างๆวันนี้ดวงไม่ดี วันนี้เก็บวันนี้เก็บ สวัสดีสิบแปดท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ในคลิปให้นะครับผม ยังรักเหมือนเดิมครับผมยังรักเหมือนเดิม รักทุกคน I love you I love you แถวไหนฝนตกบ้างครับ รายงานด้วย รายงานด้วย ครับ <coughs> ยังไงก็ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผม เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนตกนะครับ วันหนึ่งสามฤดู สี่ฤดู ก็ให้ดูแลสุขภาพนะครับผม รักษาสุขภาพกัน นะครับผม สวัสดียี่สิบท่านครับ สวัสดีครับ เข้ามาแล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณมากครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ในคลิปให้ครับผม ก็คงยาวไกลนะครับผม กว่าจะผ่านการสร้างรายได้ครับ ยังไงก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ช่วยดูคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ลุงด้วยนะครับ นี่ก็เข้าย่างหน้าฝนแล้วก็ ไปไหนมาไหนก็ฝนตกก็ขับรถขับ ลาก็ระมัดระวังกันนะครับผม เพราะว่าโดยส่วนมากถนนลื่น ข่าวข่าวมีเยอะแยะเลย นะครับผม ขึ้นเหนือลงใต้ก็ขอให้มี ฮัลโหล ตัวนี้คืออะไรวะเนี่ย บวกเหรอ อ๋อ เริ่มโพ โพอะไรวะ นี่คืออะไร แชร์ อ๋อ นี่คืออะไร แชร์จากหัวข้อความทั้งหมด แล้วจะทำยังไงเนาะเนาะ ถึงชั่วโมงถึงจะครบไว สี่พัน ชั่วโมง ผมได้เพิ่งได้ เจ็ดสิบ ชั่วโมง คงอีกนานนะ อยากจะทำ YouTube อยากจะมีรายได้บ้าง ครับผม ขอบคุณ สิบหก ท่านนะครับผม ถ้าใครมีคำแนะนำหรือว่าอะไรก็พิมพ์เข้ามาบอกได้นะครับผมว่าการสร้าง YouTube ต้องทำยังไงมันถึงจะไปไวนะครับผม ถึงจะผ่านเกณฑ์ผ่านอะไรง่ายนะครับผม พอผมเข้ามาทำผมก็ทำเป็นศูนย์เลยครับผม นับจากศูนย์ไม่รู้เรื่องอะไรเลย โทษครับ ทำมาเรื่อยๆลอง ลองผิดลองถูกไป เป็นไงก็ขอขอบคุณนะครับผม สำหรับการติดตามและการรับชมนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็ขอให้มีความสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆเฮงๆนะครับผม ทำสิ่งใดขอให้สมมาตรปรารถนานะครับผม ผมก็จะไลฟ์อยู่ประมาณนี้นะครับผม มันไม่มีใครเข้าคอมเมนต์มาคุยกับผมเลยครับผม ผมก็นั่งคุยนะครับผม เป็นเพื่อนทุกๆคนนะครับผม เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยนะครับผม คลาดปลอดภัย คนที่อยู่ขับรถขับราอยู่ครับผม ผมอยากเห็นคอมเมนต์จริงๆ กดไลค์กด นี่ผมหน่อย ไม่รู้ว่าจะได้ยินผมไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสิบท่านครับ แล้วนี่คืออะไร อะไรเป็นรูปแบบไม่มีสาระลงในช่องอ๋อ สวัสดีเก้าท่านครับเข้ามาทักทายกันได้ครับผม วันนี้ได้ต้มวัว ครับผม กินไว กินข้าวผมกินไว ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามติดการรับชมนะครับผม สำหรับทุกๆท่านนะครับผม ก็เข้ามาทักทายกันได้ครับ ฮัลโหล เฮ้ยถ้าเขาจะชวน ก็ดูยังไงชวนไลค์ แล้วนี่คืออะไรแชร์ เข้ามาแล้วฝากกดหัวจงหัวใจให้ด้วยนะครับผม เข้ามาพูดคุยกันได้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้ามาพูดคุยกันได้ครับผม ฮัลโหล แล้วนี่ผมว่าจะเข้าไป stream นะครับผม stream เกม ใน TikTok นะครับผมนี่ก็ฝากเข้าไปดูติดตามด้วยนะครับผม stream Free Fire นะครับผม ผมก็เข้าไปเล่นๆนะครับผม เข้าไปเล่นสนุกๆผมเล่นไม่เก่งหรอก แต่ว่าก็เข้าเล่นไปกันอยากเล่นนะครับผม สวัสดีหกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม มีคำแนะนำอะไรก็เข้ามาแนะนำได้นะครับผม เกี่ยวกับการไลฟ์สดเกี่ยวกับการทำคลิปนะครับผม เพราะชั่วโมงผมได้น้อยเหลือเกิน สี่พัน ชั่วโมงผมยังไม่ได้ถึงร้อยเลย จะทำยังไงเนี่ย ใครมีแนวทางบ้างครับผม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับผม ถึงไม่เข้ามาทักทายกันก็ดีใจนะครับผมที่เห็นเข้ามาแวะเวียนเข้ามาดู รับชมกันนะครับผม พบปะกัน นะครับ คุยกันได้ครับ เข้ามาคุยกันได้หรือว่าจะ เขาเรียกอะไรกันนะ รีเมคกันนะหรืออะไรอะไรคุยกันเข้ามาคุยกันได้ครับผม ทักทายได้ เราเป็น กำลังหัดทำหัดนี่ก็อยากเรียนรู้นะครับผม ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผม ยังไงก็วันนี้ก็มีใครดวงดีบ้างเนาะเนาะ นะครับผม ออกมาได้นะหกศูนย์ หกศูนย์ โดนไปเต็มๆเหมือนกันผม เต็มคาราเบลเลย ยังไงก็ขอฝากช่องหน่อยนะครับลุงอ้วน ชวนขำ Channel นะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม เจอคลิปนะครับผม ก็ทำของผมไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับผม ยังไม่รู้ว่าจับจุดตัวเองยังไม่ได้เลยว่าตัวเองจะมาในทางแนวทางไหน นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ นี่ก็เข้าหน้าฝนแล้วนะครับผม ฝนก็ตกบ้างแดดบ้างโอ้โหสารพัดเลยแต่วันหนึ่งวันหนึ่ง ผมยังไงก็ดูแลสุขภาพกันนะครับ ขอให้มีทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็แล้วกัน นะครับ ผมก็จะไลฟ์อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนี่ครับผม พอไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรนะครับผมก็นั่ง เหมือนนั่งบ่นอยู่คนเดียวนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามา เห็นเข้ามา รับชมแล้วก็สุขใจแล้วครับผม มีกำลังใจ นะครับผม ที่อยากจะทำนะครับผม เพราะว่าวัยสมัยวัยผมเป็นวัยรุ่นสมัยผมกำลังเติบโตสมัย ยี่สามสิบนี่พวกสี่สิบนี่พวกผมยังไม่มี อย่างนี้นะครับ ดิจิตอลเข้ามานะครับผมเรื่องโทรศัพท์ คอมเกิมก็ยังไม่มีใช้กัน ก็เลยไม่รู้นะครับผมไม่ค่อยได้เรียนรู้ พอมาเล่นแล้วมันก็เออดีนะครับผม อยากจะให้ทันโลกสมัยใหม่เขานะครับ หมายถึงผมมันก็เป็นคน รุ่นห้าสิบห้าสิบห้าห้าสิบปลายนี่หกสิบนี่ก็ก็ถือว่า ต้องฝึกหัดกันเยอะนะครับผม <laughs> ถึงจะเข้าใจแนวทางนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาดูและก็รับชม นะครับผม ยังไงก็ขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับผมไม่เจ็บอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ เออก็ดีใจครับที่เข้ามา วันนี้ก็ ว่าจะลงไลฟ์ก่อนนะครับกินข้าวเสร็จยังไม่ได้กินยามแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับผมขอบคุณมากครับ ลงก่อน